ได้ได้ได้คุยกับลุงเพื่อขอเสียงสนับสนุนไหมคะ คือ คุณเท้งณัฐพงศ์นะคะบอกว่า
ให้เขาเสนอก่อนนี่นะให้เขาเสนอผมก็เสนอผมได้เนี่ย
บอกว่า ท่านท่านท่านแปลว่าท่านมียี่สิบห้าเสียงแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
เปิดทางเปิดทางให้ท่านเดินครับ
ที่ท่านบอกว่าท่านเสนอตัวเองได้นี่คือท่านมีสสครบยี่สิบห้าคนแล้วใช่ไหมคะเพราะการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้อง
ไม่ใช่ มันก็เราเลือกตั้งมาแล้วยี่สิบคนนะ
มีจะต้องมีสส อ๋อก็คือเอาอันเดิมมานับอ๋อ
เออของเรามันเดิม เอาตอนเลือกตั้งเนี่ย
อ๋อค่ะคุณอนุทินมาขอเสียงบ้างไหมคะ
อ๋อ ได้คุยกับคุณอนุทินไหมคะเรื่องนี้
ยังไม่เจอกันเลย
อ๋อแปลว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็คือยังไม่ได้คุยกับใครเลยใช่ไหมคะท่านคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ แปลว่าตั้งแต่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ยังไม่ได้คุยกับใครเลยใช่ไหมคะลุง ค่ะ ลุงมองว่าประเทศไทยมันจะไปยังไงต่อคะ
แสดงว่าลุง
คุณจะคิดไงอ่ะ
ประเทศไทยมันจะไปยังไงต่อคะลุงสถานการณ์แบบนี้
ก็คุณนะคุณจะคิดยังไงอ่ะ
ต้องเปลี่ยนตัวนายกเลยใช่ไหมคะหรือว่า
และลุงนี่จะเสนอตัวอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ผมให้ลาออกไปแล้วไง
โอเคโอเคโอเคอ๋อ